สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ สาวกุหลาบสิพามาแนะนำตัวละครหลัก
<laughs> ย่าจงค่ะย่าจงในบ้านดอนแคน
ย่าจงคนสวยค่ะเป็นจั่งใดในบักฝ้ายสีปูขึ้นแล้วบ่
ในหมักฝ่ายสีกำลังปลูกแล้วกำลังพะเยาะพะแยะขึ้น2-3ใบนี่ล่ะ ค่ะเอาน้ำเด้อผู้ใดอยากได้
สิรวยบัดนี้ล่ะเนาะ
รวยบัดนี้ล่ะย่าจงสิขายในหมักฝ่ายสี จังถ่าเบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นไง ผู้งามเปิ้นเวิน ส่วนคนนี
สวัสดีค่ะหมอลำจันทร์หอมค่ะ
้ เฮ้ยสวยมากอยู่ในกล้องสวยมากตัวจริงก็สวยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้จะมาอัดสปอร์ตค่ะ
สปอร์ตโฆษณาเนาะ
ค่ะ
สปอร์ตโฆษณา
ค่ะ เหมือนนะนี่หมอลำจันหอม
ค่ะฝากติดตามนะคะ
อันนี้
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะกำลังมวนเลยค่ะ
ถ้าเบิ่ง
รุ่นค่ะรุ่น
ว่าหมอลำจันหอมสิเฮ็ดจั่งใด
<laughs> สั่งขายหมดเลย ขัดใจบ่ได้นะคะ
อย่าขาหนูเด้อแม่
<laughs>
คันบ่มีแนวเฮ็ดก็มาเอาในบักฝ้ายสีกับยาจงไปนี่เด้อ
ค่ะสิจองไว้อยู่ค่ะสิจองไว้อยู่
อันมีผู้จองไว้หลายเลยเด้ฟ้าวจองเด้อมันสิบ่ทัน แบ่งปันทุกคนค่ะ ในหมักฝ่ายสี